สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำที่ดินนะคะ เป็นที่ดินสวน มีต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ตำบลพระยาบันลือ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ขายตารางวาละ 3,500 นะคะ อยู่ใกล้วัดเจดีย์หอยเพียง 4 กิโลนะคะ เดินทางมาทางวัดเจดีย์หอยก็ได้ ที่ดินมีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ เนื้อที่แต่ละแปลงอยู่ที่ประมาณแปลงละ 1 ไร่กว่าๆนะคะ ในแต่ละแปลงเราก็จะถมที่ด้านหน้าแปลงไว้ค่ะ ให้ปลูกบ้านนะคะ ด้านหลังก็จะขุดเป็นร่องสวนนะคะ ในสวนก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ มะม่วง มะพร้าวนะคะ มะละกอ แล้วก็มีต้นไม้อีกนานาชนิดนะคะ ปะปนกันไป ในร่องสวนก็จะปล่อยปลาไว้นะคะ แล้วก็จะมีปลาตามธรรมชาติก็มีนะคะ วิวดีบรรยากาศดีมากค่ะที่นี่นะคะ ในแต่ละแปลงเนี่ยเราจะมีเสาไฟฟ้าให้ มีทางสาธารณะผ่านทุกแปลงนะคะ มีน้ำประปาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนชานเมืองนะคะ เดินทางมาจาก ถนนเส้นสุพรรณบางบัวทองเข้ามาวัดลากขอนเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะคะ ตรงนี้เข้ามาประมาณ 7 กิโลจาก ถนนสุพรรณบางบัวทอง ห่างวัดลากขอนก็ประมาณ 4 กิโลนะคะ ท่านไหนสนใจจะเข้ามาดูที่ดินนะคะ ติดต่อเข้ามาได้จากเบอร์โทรที่แปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ สนใจเข้ามาดูก่อนได้นะคะ ตอนนี้จะเหลืออยู่ 6 แปลง ขายไปแล้ว 2 แปลง บ้านตัวอย่างที่เราทำไว้ให้ลูกค้าดูเนี่ยก็ ขายไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าซื้ออีกแปลงหนึ่งเขาก็มาปลูกบ้านของเขาไว้นะคะ เอามาเป็นบ้านพักนะคะ วิวดีค่ะ สนใจยังไงลองเข้ามาดูก่อนได้ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินบ้านอสังหาของเราในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันค่ะในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ